สวัสดีจ้า กินแซ่บสไตล์เหมยลี่จ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้อากาศอยู่บันดุงอุดรธานีหนาวหนาวจ้า ก็เลยอยากจัดเมนูง่ายๆ เมนูง่ายๆที่อบอุ่นนะคะ ในหมูแดดเดียว ไส้กรอก แล้วก็ข้าวจี่ ปลาร้า บอง นี่กินแค่นี้แหละวันนี้นะ กินแล้วๆก็จะฟ้าวเข้าไปนอนละจ้า หนาว อากาศหนาวหนาวพี่น้องจ้า มื้ออื่นแฮ่งจะหนาวคัก แปดองศาว่าซั่นมื้ออื่น แจ่วบองของเรา ว้าว <laughs> ไฟแห้งแห้งจ้ะ ไฟแรง เข้ากับใหม่ๆซะล่ะ <laughs> ข้าวจี่ที่แบบว่าไม่ไหม้นะคะ ไม่ไหม้เลยค่ะ ไหม้ทุกอัน <laughs> อันนี้เป็นไส้กรอกค่ะ ไฟตรงกลางมันแห้งหลายจ้ะ กินผู้เดียววิผู้ใดดูแลซอยเลยนี่ ไม่มีใครช่วยพลิกเลย เบิ่งซอยกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม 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 ข้าวจี่ของเรา ฮ้อนๆ อืม อืม อร่อย หนาว อืม ไม่ใหม่ มากินข้าวจี่แบบแผ่นบางๆ กรอบๆ แจ่วแมงดา หมู อืม อือหือ <laughs> ไฟแรง แสดงว่า เราเป็นคนมีไฟ ไฟแรงแรง อือหือ ไส้กรอก นี่สุกแล้ว แซ่บ บรรยากาศแบบนี้ต้องจัดด้วยจ้ะ อาหารที่อบอุ่นร่างกาย <laughs> แต่ว่าก็ต้องมีคนเฝ้าซอยด้วยจ้ะ ต้องมีแผนกควบคุม เก่งๆ ไม่ต้องมากวนพี่เหมยเลย อยู่นิ่งๆ หนูอยู่นิ่งๆ หมาหน่อย ชื่อว่าน้องจิ้งกิ่ง <laughs> ชอบกวน กวนใจที่สุด เมนูง่ายๆ จะกินได้เมิดขึ้น อันนี้ใหม่แล้ว นี่จะกินชิ้นนี้ ชิ้นนี้มันเยอะ อื้อหือ <laughs> ใหม่แล้วจ้ะ นี่แหละ เดี๋ยวต้องหาอะไรมาตัด เอาดำๆออก อืม ไม่ไหม้ หนาวบ่จ้ะพี่น้องจ้า ทางนี้หนาวคักจ้ะยามมื้อเช้าบ่อยากตื่นเลยจ้ะบ่อยากลุกเลย ชอบมากนอน ไม่อยากลุกเลยค่ะอืม ผู้ใดปิ้งเคยปิ้งได้งามปิ้งได้เป็นตาแซ่บแท้ หมูแดดเดียว อืม นี่อยากกินชิ้นนี้นะมันๆเยอะๆนี่ ชอบ ชอบมากๆ อืม อืม แซ่บ ตรงไหนที่มันไม่ไหม้ก็ไม่กินนะ เอาละจ้ะพี่น้องจ้าจะในมือนี้เหมยลี่ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะจ๊ะแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย